รักโลกกับปตทวันนี้ พาคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนเซนหลุยจังหวัดฉะเชิงเทราไปดูไอเดียดีๆในการทำถ่านจากกากกาแฟ เพื่อนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงหุงต้มในครัวเรือน เจ้าถ่านที่ว่านี้หน้าตาจะเป็นอย่างไร ตามไปดูกันเลยค่ะ
พวกเราขอนำเสนอไอเดียดีๆ เกี่ยวกับการทำถ่านจากกากกาแฟ ไว้ใช้เป็นเชื้อเพลิงหุงต้มในครัวเรือน หน้าตาของมันจะเป็นยังไงนั้นไปลงมือทำกันเลยค่ะ
เริ่มต้นด้วยการนำกากกาแฟและดินเหนียวในอัตราส่วนต่างๆ มาคลุกรวมกันกับน้ำ แล้วนำมาอัดเป็นก้อนถ่าน ผลจากการทดลองพบว่าถ่านที่มีส่วนผสมของกากกาแฟ มีค่าพลังงานความร้อนใกล้เคียงกับถ่านไม้ทั่วไปในท้องตลาด กากกาแฟสามารถนำมาผลิตเป็นก้อนถ่าน ทดแทนถ่านจากไม้ได้ดีอีกด้วยค่ะ
จุดมุ่งหมายของโครงงานนี้นะคะ เพื่อศึกษาเศษวัสดุเหลือใช้ จากธรรมชาติที่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่ ประโยชน์ของโครงงานถ่านจากกากกาแฟ เพื่อประหยัดทรัพยากรป่าไม้ในการนำมาทำถ่านค่ะ และสามารถนำไปต่อยอด พัฒนาวิธีการใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างต่อเนื่องในท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ การประหยัดพลังงานไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเราใส่ใจและให้ความสำคัญ จากวิธีง่าย ๆ ที่เริ่มได้ด้วยตัวคุณเอง เช่นการถอดปลั๊กเมื่อไม่ได้ใช้ อยากเชิญชวนให้ประชาชนคนไทย หันมาประหยัดพลังงานช่วยกันอีกทางค่ะ
สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.